โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่องเทพครองราชย์กันอีกแล้วครับ ผมก็ อยู่ในเกม MergeDuck2 เหมือนเดิมครับ ผมก็จะทำต่อเนื่องเลยนะครับ ตอนนี้ผมไปติดอยู่ที่ด่าน 6-16 นะครับ คือแบบ ผมไม่สามารถผ่านไปได้แล้วนะครับ ถ้าได้ลองดูคลิปที่ผ่านมานะ จะเห็นว่าผมแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย แบบว่า เราต้อง มาปั้นตัว damage ของเราที่มีอยู่นะครับ ให้มัน เลเวลสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ซึ่ง มันจะมีอยู่2โหมดนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับ นี่จะเป็น ดรีมแลนด์เทรเซอร์ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองเล่นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นให้ เพื่อนๆ คนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ หรือว่าคนที่เล่นผ่านมาแล้วก็ มาดูผมเล่นได้นะครับ วันนี้ครับกดเข้าเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นด่านซากปรักหักพัง สิ้นวันนะครับ โอเค เขาจะแจกหีบมานะครับ หีบทอง3หีบ แล้วก็หีบปกติ10หีบนะครับโอเค ไปเริ่มต้นการผจญภัยกัน นะครับ อันนี้คำอธิบายนะครับ เคล็ดลับแห่งขุมทรัพย์แห่งความฝันนะครับ 1 ผู้เล่นสามารถรับรางวัลได้มากมายจากการสำรวจ การล่าขุมทรัพย์ในภาพลวงตา 2 เนื่องจากอิทธิพลของพลังแห่งภาพลวงตาที่ไม่รู้จักฮีโร่แต่ละคนมีโอกาสเพียง 7 ครั้งที่จะปล่อยทักษะใช้งานในภาพลวงตา หลังจากใช้ทักษะ skill ใช้งานครบ 7 ทักษะนะครับ คุณจะใช้การโจมตีพื้นฐานเพื่อโจมตีได้เท่านั้น อ๋อ เหมือนแบบ ใช้ skill ได้แค่ 7 ครั้งนะครับ ครั้งที่ 8 จะเป็นการตี ธรรมดานะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ข้อ 3 ครับ เมื่อ เคลื่อนที่เข้าสำรวจใน dungeon คุณอาจจะพบการโจมตีอย่างกระทันหันของศัตรูด้วย ดังนั้นโปรดระมัดระวังทุกขั้นตอนนะครับ แบบ มัน จะมีแบบศัตรูจุกมาด้วย โอ้โห แล้วก็ข้อ 4 ครับ ผู้เล่นสามารถเปิดหรือปิด dungeon ได้ด้วยตัวเองนะครับ และเข้าสู่ dungeon อีกครั้ง หลังปิด dungeon จะถูก reset นะครับ ก็คือเหมือนพอเราเข้าไปแล้ว แล้วเราปิด dungeon มันจะ มีเวลาให้ reset ตัวใหม่นะครับ ถึงเราจะเข้ามาได้ประมาณนี้มั้ง แล้วก็ข้อ 5 ครับ รางวัลในสำเนาสามารถรับได้เพียงครั้งเดียวนะครับ ประมาณนี้ โอเค ผมก็ ประมาณนี้นะ ก็พอเข้าใจนิดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราลองไปลองเล่นกันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดิม อะไรวะเนี่ย คืออะไร คือเราต้องเดินไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเหรอ โอเค เดินไปแล้วปุ๊บ แล้วเราต้องทำยังไงครับ เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะศัตรูเหรอ อ๋อคือแบบถ้าเราเดินไปเจอเราจะ ได้เข้าแบบ เริ่มการต่อสู้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับโอเคก็ จัดทีมที่ดีที่สุดของเราลงไปนะครับ ของเขาแม่งใช้มี กองพันหุ้มเกาะตั้ง3ตัวเลยอ่ะแล้วเราไม่มีแบบธาตุ ของ ไฟมืดเลยอ่ะครับเพราะว่าผมไม่ได้ปั้นเลยเอา แทงที่ดีที่สุดของเราครับ2ตัวลงไปแล้วก็ ตัว VF Fighter เป็ดจีนอตนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Butterfly นะครับ ที่จะไปเริ่มต่อสู้กันโหเรา ถ้าดูจากค่าพลังเรา คือแบบเหลือๆครับโอเคไปครับ โอเค อ๋อโอเคพอเราแบบชนะแล้วนะครับมันก็จะ เหมือนได้บัฟมานะครับก็ โอเคผมจะเลือกเป็นบัฟความเร็วก่อนนะครับใน2รอบแรก ความเร็วของพันธมิตรจะ เพิ่มขึ้น 20% นะครับอันนี้ก็คือแบบผมถือคติที่ว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะครับประมาณนี้นะโอเค โอเค ได้หีบแรกมาแล้วครับแล้วอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋อโห อันนี้คือแบบเขาให้เรายืมนะครับยืมฮีโร่ตัวแรกครับ Devil Dragon เป็นนักเวทเหมือนกันนะครับ เชดแสดงว่าอันนี้แบบเหมือนเราสามารถดูได้เลยนี่หว่าว่าตัวไหนมันดีบ้างนะครับ โอเคตัวนี้ก็ เป็นนักเวทนะครับส่วนตัวนี้เรา มีอยู่แล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้ปั้นนะครับก็คือแบบ เป็ดที่มีหน้ากากนะครับ Ghost Face นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่ะ Shadow Shark เป็ดฉลามหรอ ชื่อไม่คุ้นเลยนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นโจมตีเป้าหมาย3ตัวนะครับโอเค แล้วก็มีบัฟแบบปกป้อง ของเราด้วยเป็นสายแท้งด้วยนะครับโอเคของผม คิดว่าเราควรที่จะมี ตัว damage นะครับโอเคก็ขอเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ Devil Dragon นะครับจัดไปเลือกมาเลยครับ ยามิโร่ซะโอเคแล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ย ตรงนี้คืออะไรวะ นี่เจอแล้วครับ Snake Attack คือแบบเจอการโจมตีแบบกัดทันหันเหรอ โอเคจัดไปครับผมจะเปลี่ยนจาก Butterfly เป็นตัวที่เราเพิ่งยืมมานะครับ นี่ เลเวล79นะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห คือแบบยัง คือผมได้ buff ความเร็วเพิ่ม 20% มาครับ ก็คือแบบ ของฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันได้ตีเลยของเราตีตายซะก่อนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ไปต่อ โอเคครับ ต่อครับ แป๊บเดียวครับโห ผ่านเฉย แล้วก็ buff อันไหนอีกครับ หลังจากได้รับพร นี้เพิ่มเกราะ 1% อันนี้ critical 5% สำหรับพันธมิตรทั้งหมด แล้วก็ critical บวก 2% โจมตีบวก 5 สำหรับพันธมิตร ในแนวหลัง โอเค เลือกคงกระพันครับ จัดไปเพื่อแบบให้ตัว damage เราสามารถ ตีได้มากขึ้น แล้วก็เราได้เคล็ดลับฮีโร่รอดชีวิตทั้งหมดตีจุด 50% นะครับยืนยันไปครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะตันนะครับ แสดงว่าต้อง ไปทางอื่นนะครับ เอ้า เจอแบบการโจมตีกระทันหันอีกแล้วนะครับ โอเค ไปเริ่มต่อสู้ครับ เพราะแบบเหมือนบอทแรกมัน คือแบบมันยังไม่ยากมากนะ เพราะว่าฮีโร่มันก็คลาสเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ไปต่อครับ สองทางเลยครับ เอาทางซ้ายก่อน เอาทางซ้าย โอเค จัดไปครับ อันนี้จะ48ครับ เอ้า โอเค โอ้โห คือแบบโดน VF Fighter เรา skill ทีเดียวหายหมดทั้งแถบนะครับ สุดจัด โอเค แสดงว่าผมต้อง อัพเกี่ยวกับ cri นะครับ cri อะไรแบบนี้นะครับ เอาเป็นชาร์จแตรเดียวดีกว่า critical 5% สำหรับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ โอเค เก็บของซะ ได้เพชรมา 50 นะครับ โอเค ต่อไปครับ ตัวนี้ครับ นี่ เลเวล 47 นะครับ เริ่มต่อสู้ไปเลยครับ โห คือแบบเราผ่านได้ง่ายมากครับ ทีนี้ buff เราจะเลือกอันไหนดีครับ โอเค เอากำแพงเหล็กดีกว่า เกาะ 2% บอกตีจุด 5% สำหรับพันธมิตรในแนวหน้านะครับ เพื่อแบบให้แทงเรายืนได้ นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไป ตรงนี้ เจอแล้ว ผมเจอแล้ว โอเค ไปต่อ โอเคครับโอ้คือแบบผ่านง่ายมากนะครับโอเคแล้วก็เอา buff มาครับ เสียหาย critical ผมจะเลือกเป็น cri ให้หมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ได้ชิ้นส่วนมา60เลยโอ้โหของโคตรดีนี่ว่า อันนี้เดี๋ยวโอ้โห คือผมอยากรู้ครับว่าถ้าผมเดินอ้อมเนี่ยมันจะได้ไหมมันจะสามารถไป เก็บกล่องได้ไหมนะเดี๋ยวเอ้าโดนโจมตีกระทันหันอีกแล้ว อะไรวะ มันจะครบ7ครั้งแล้วนะเว้ยที่เหลือจะต้องตีธรรมดาแล้วนะเว้ย โอ้โห อยู่ๆก็โดนเฉยแล้วก็ไม่ได้ของด้วยนะ โอเค ผมต้องตีตัวนี้ครับ อยากรู้ครับว่าในบ้านนั้นมีอะไรนะครับ จัดไป ผ่านแบบง่ายได้ครับผมโอเคต่อไปครับ โอเคครับทีนี้เราก็ต้องเลือกแบบการโจมตี 1% หรือว่าเกราะนะครับผมจะเลือกเป็น โจมตีดีกว่านะครับเพื่อแบบเพิ่ม buff ให้ตัว damage ของเรานะครับนี่อันนี้คืออะไรอีก เลือกฮีโร่นะครับ โอ้โหเป็ดจีนอสนะครับ โอเค อันนี้สายฮิวนะครับสายฮิวแล้วก็ตัวนี้ เชด เป็นสายฆาตกรครับอันตัวนี้น่าสนใจครับอันนี้โอ้โห เป็นตัวล้วง แนวหลังนะครับลดพลังงาน 20% ของเป้าหมายด้วยนะครับเดี๋ยวอ่านก่อน โอเค พันธมิตรใดๆยกเว้นตัวเองโจมตีพระสงฆ์ของศัตรูช่วยในการโจมตีเป้าหมายเดียวกัน โอเคผมเลือกเป็นตัวนี้นะครับยืมมาก่อนนะครับ เพราะผม ไม่อยากใช้ตัวนี้ครับเดี๋ยวมันซ้อนกันนะครับโอเคอ่ะ ยืมฮีโร่มาครับ โอเค โอ้โหแล้วคือเราไม่สามารถ เดินอ้อมได้เลยครับคือเราต้องตี คือเราต้องสู้ครับต้องสู้เพื่อที่จะแบบเก็บกล่องได้นะประมาณนี้นะ เฮ้ย เมื่อกี้สเกลใครวะ เฮ้ย ทุกคนน่าจะเห็นนะ โอเคอันนี้ผมก็จะเลือกเป็น critical สำหรับพันธมิตรทั้งหมดนะครับชาร์จแต่เดียวนะครับโอเค โอเคอันนี้สามารถเก็บได้ไหมเก็บได้นะครับโอเคเราก็ไม่ต้องสู้นะถ้าเก็บได้ อันนี้ยืมได้นะครับโห ดูตัวโหดก่อนดีกว่า อันนี้ตัวเดียวกับที่ผมเพิ่งยืมไป เมื่อกี้นะครับ ตัวล้วงแล้วตัวนี้ นักเวทครับโอ้โหตัวนี้คือแบบ น่าสนใจนะครับ Dark Mage ชาร์จ หลังจากโจมตี2รอบสร้างความเสียหาย 346% ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดคือแบบตีหมู่นะครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นจะสร้าง debuff นะครับ ให้กับศัตรูที่มีการโจมตีสูงสุดและจะระเบิดในขณะที่ตีจุด ความแม่นยำ ตัวนี้แหละครับ Dark Mage นี่คือแบบสุดยอด เลือกเลยครับ จำไว้จำไว้ เฮ้ยเราเจอหีบทองแล้วอ่ะไปต่อครับ โหอันนี้เวล50ครับเดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลองทดลองเอา ตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตัว Dark Mage ลงไปนะครับ จัดไปครับผม โอเคครับเรียบร้อย อันนี้ ผมจะเลือกเป็นคลินะครับสำหรับ แนวหลังนะครับ โอเคนะครับคงกระพันนะครับแล้วก็มา โหหีบทองคำได้แบบขนนกมาตั้ง400เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย รับเครื่องตรวจจับสมบัติระบุตำแหน่งของหีบสมบัติที่เหนือกว่ายืนยันดีครับรับมา โอเคอันนี้มีแบบชี้มาให้ด้วยนะครับ อ้าว เมื่อกี้ค้างนิดหน่อยนะครับโอเคครับตกใจไปนะครับเดี๋ยวไป ต่อเลยนะครับ เรามีเครื่องชี้สมบัติแล้วนะครับโอ้โหโดนโจมตี X Attack อีกแล้วครับ โอ้โหครับผมโอเคเรียบร้อย เนี่ยมันชี้มาที่กล่องนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเดินอ้อมนี่ได้ป่าวะเดี๋ยวลองเดินอ้อมดูครับ เอ้าโดน กระทันหันอีกแล้วโอ้โห เนื่องจากอิทธิพลของพลังลึกลับภาพลวงตาฮีโร่แต่ละคนในภาพลวงตามีโอกาส อะไรเนี่ยแปลอะไรมาเนี่ยเฮ้ย โอ้โหครับ ไม่ทันได้รู้เรื่องครับเมื่อกี้ แสดงว่าเราอ้อมไม่ได้นะครับคือแบบเราต้องสู้ครับโอ้โหโดน attack อีกแล้ว อะไรเนี่ย ไม่ทันเดินไปไหนเลยแบบโดนโจมตีกระทันหัน ตลอดเลยนะครับ โอเคครับ นี่โอเคเราต้องสู้นะครับเราก็ต้องสู้นะ เฮ้ยฝั่งเขามีตัวนี้นะครับตัวฮิวนะครับ โอเค ก็ได้มานะครับ ผมจะเลือกเป็นคลินะครับ คลิจะเน้นคลินะครับสำหรับ ทั้งหมดนะครับโอเค อันนี้โหได้มา ได้ของอัปเกรดมานะครับ โอเค ต่อไป แหม แม่งดักทุกทาง เฮ้ย อันนี้คืออะไรวะ ใคร เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าเรา เอ้าโห โดนอีกแล้ว คือแบบเราโดน โจมตี ดักโจมตีบ่อยมากเลยอ่ะ โอเคครับ ต่อไปครับ ไปทางนี้ดีกว่านะ ไปทางนี้ดีกว่า โอเค มีอยู่ ตอนนี้นะครับ แท้งของเราแบบเสียเลือดไป ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ต้องหาที่ฮิวนะครับ มันจะมีหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจว่ะ เอา กดผิด จบไวจัด โอเค เลือกเป็นคลินะครับ นี่ โอเค แล้วเนี้ยยืมตัว โอเค ผมต้องเลือกเป็นแท้งแล้วนะครับ เลือกเป็นแท้ง ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ตำรวจท้องถิ่น กดสเกลนี้ แครี่ นักฆ่า เมื่อถูกควบคุมฟื้นฟูตัวเองด้วย โอเคครับ ผมจะเลือกวาคิลลี่นะครับ สต็อกไว้1ตัวนะ เผื่อวาคิลลี่เราแบบตายอ่ะนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห อุตส่าห์มาทางนี้คือแบบ ไปไม่ได้ สรุปต้องจัดการตัวนี้เหมือนเดิม โอ้โห โอเค ผมจะเอาวาคิลลี่ผมออกนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เราเพิ่งได้มา ไปยืนนะครับ อือหือ สุดยอด โอเค อือหือ สุดท้ายก็ต้องสู้ตรงนี้สินะ จัดไปครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย คือแบบแสดงว่าเราต้องเก็บหีบให้ครบทั้ง10หีบใช่ไหม ถึงจะจบนะครับ น่าจะประมาณนั้น โอเค อันนี้ผมจะเลือกเป็น เกราะนะครับ ให้พันธมิตรในแนวหน้านะครับ โอเค เฮ้ย เราได้แบบ ดาบยาวระดับ A มานะครับ โอเค น่าสนใจนะครับ โอเค ของ ไป เราต้อง ไปเก็บไข่ก่อนนะครับ เก็บไข่ก่อน โอ้โห เนี่ย มันมีฝางอยู่ โอ้โห คือแบบ คือต้องสู้ครับ คือต้องสู้อ่ะ คือเราไม่สามารถแบบหลีกเลี่ยง อันไหนได้เลยนะครับ คือเราต้องสู้นะครับ ต้องสู้ทั้งหมดเลยนะ โอเค ต่อเลยครับ ผมว่านะถ้าใครจะเล่นนะคือแบบเราไม่ต้องรอให้แบบมีตัวเทพๆนะเราสามารถเข้าเล่นได้เลยนะเพราะว่ามันจะมีแบบ ให้เรายืม ฮีโร่นะครับ ประมาณนี้นะคือเราสามารถใช้ตัวยืมนั่นนะแบกได้นะผมว่านะ ชุบชีวิตฮีโร่ที่ล้มลงแบบสุ่มหากไม่มีใครตายฟื้นฟู 80% ของตีจุดโอเค ฟื้นฟูซะ ไอเราก็นึกว่าได้ใคร แบบเปิดฮีโร่อะไรงี้คือแบบสรุปไม่ใช่นะครับ โอเคเจอหีบทองอีกหีบแล้ว แล้วเมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย สงสัยต้องเก็บหีบให้ครบนะครับเดี๋ยวพอ เก็บหีบครบแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิปนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ดูกันไปก่อนนะครับเหมือนเล่นให้ดูนะครับ แบบเหงาไหมแบบต้องหาของไปอัพตัวนะครับ โอเคได้เพชรมา200นะครับหีบทองแล้วก็หีบธรรมดา เหรียญมาอีก 400K นะครับ มีชี้อีกนะครับเครื่อง ตรวจจับเรดาร์เรามีชี้ไปอีกนะ ไปต่อครับ โดนโจมตีกระทันหันอีกแล้วจ้ะ ให้ตัววาคิลี่ของเรา โหเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วอ่ะ โอเค ต่อเลยนะผมจะแบบไป รัวๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวกดหยุดก่อน กดหยุดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเป็นคูณหนึ่งก็เลยกันนะครับ เอาตายซะก่อนผมจะกดให้ดูแบบตัวฮิว จบแล้ว โอเคผมจะเลือกเป็น คริติคอนนะครับ ตอนนี้ได้ ดาบยาว A มานะครับโอเค จัดไป เราจะไปทางลูกศรนะครับ แม่งเลยแปดดักทั้งสองทางเลยอ่ะ โอ้ โดนโจมตีกระทันหันอีกแล้วครับ สุดจัด คือผมกำลังหาทางอ้อมอยู่นะครับ อ้อมไม่ได้ว่ะโอ้โหแล้วนี่โดน กาดทันหันอีกแล้วครับคือแบบ มันก็ มีโจมตีมาเยอะเกินครับผม พี่น้อง วาคิลี่ตัวนี้จะตายแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยน เอาคริติคอนสำหรับ พันธมิตรในแนวหลังนะครับโอเคผมจะเลือกเป็นคริอย่างเดียวเลย ชิวเทโร่ลงหากไม่มีใครตายโอเคฟื้นฟูก่อนนะครับ โอเคนี่ไง หีบทองอยู่ตรงนี้นี่เองครับ ตัววาคิลี่ที่เราลงไปโอเคเลือดฟื้นมาเต็มแล้วนะครับเกือบเต็มนะสามารถใช้ต่อได้นะครับ เฮ้ยนี่ดูตัว skill ของเราตัวนี้ครับชาร์จอยู่โอ้โห เฮ้ยมันจะตายแล้วนะเว้ยเฮ้ยโอ้โห เกือบแพ้ครับทุกคนเกือบแพ้ โอเคผมแบบขอความเร็วสักรอบเลย ร้อยนะครับโอเคแสดงว่าจบแล้วนะครับการที่เราจะจบ ดรีมแลนด์เทรเซอร์ได้นะครับเราต้องแบบเก็บหีบให้ครบนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค อันนี้พอเราแบบ เก็บหีบครบแล้วนะครับมันก็เราก็สามารถแบบ ยังเดินต่อได้นะยังเดินดูได้เผื่อแบบมีของอะไรที่เรา ยังไม่ได้เก็บนะครับแต่เราก็จะโดนโจมตีนะครับประมาณนี้นะก็อันนี้ผม เก็บครบแล้วนะครับไม่น่าจะมีที่ตรงไหนแบบ ขาดการสำรวจแล้วก็จะขอ จบการผจญภัยนะครับเนี่ยก็คือแบบพอเคลียร์แล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น 100% นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถไป ผจญภัยต่อได้นะครับหรือว่าเริ่มต้นใหม่ได้นะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ของเราก็อาจจะเลือกเป็นเริ่มต้นใหม่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครที่อยากแบบ อยากต่อนะครับก็แนะนำให้ไปด่านต่อไปเลยนะครับประมาณนี้ก็ วันนี้ครับ มาสรุปของรางวัลที่เราได้กันนะครับก็โหได้มาเยอะเลยนะ อย่าง ผมว่าเราน่าจะได้เกียร์มาสักตัวแหละเนี่ยโอเคนะครับเนี่ยคือแบบเราได้ดาบยาวมานะครับซึ่งดาบยาวนี่สามารถใส่ให้ตัว VF Fighter ของเราได้นะครับโอเคเป็น ระดับ A นะครับ ก็เป็นของดีอยู่ถ้าเราทำให้ดีขึ้นนี่มันสามารถ อัพกรอบขึ้น อัพกรอบไม่ได้นะครับโอเคแสดงว่าถ้าเราจะอัพกรอบนะครับเรา ถ้าจะให้ดีนะครับ เราต้องดูครับว่ามันเป็นระดับไหนนะครับถ้าเป็นระดับ A นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีกรอบแบบนี้ด้วยนะครับแสดงว่าควรอัพนะครับมันเป็นของดีนะครับอันนี้ผม อัพให้ดูนะครับเฉยๆนะ ส่วนวาคิวรี่ของเรา โอ้โหนี่คือแบบก็ได้ อาวุธระดับ A มาเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะ อันนี้ก็ติดตั้งเกียร์ไปโอ้โห แล้วทำไม ดาบแสงมาอยู่ตรงนี้อ๋อก็คือแบบไอตัววาคิวรี่เราไปใส่ดาบ A นะครับมันเลยทำให้ดาบแสงที่เคยอยู่กับวาคิวรี่มาอยู่ที่ไซบอกแทนนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนของนะครับของที่เราได้มานะครับก็เยอะนะผมว่านะ เอาตรงๆครับ คนที่แบบ ขาดของนะครับควรที่จะมาเล่นนะควรที่จะมาเล่น ดรีมแลนด์เทรเซอร์ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะยังไม่เคลียร์ทั้งหมดนะเอาแค่อันแรกก่อนเพื่อมาเล่นให้ พวกเราดูนะครับแล้วเดี๋ยว คอนเทนต์หน้านะครับจะเป็นการทดสอบฮีโร่นะครับแล้วพอเดี๋ยวการทดสอบฮีโร่เสร็จปุ๊บ จะมาสุ่มเปิด ตัวละครให้เพื่อนๆดูเลยครับเพราะว่าผมว่า มันสมควรแต่แก่เวลาแห่งการดองของแล้วนะครับควรที่จะเปิดได้แล้วนะเพราะว่า จากการที่ ดูนะครับฮีโร่ในแต่ละด่านครับเนี่ย ที่ผมติดอยู่อะคลาสของเขาเป็น A บวกเว้ยแต่ว่าของผมยังเป็น A ปกติอยู่เลยอ่ะคือแบบเราต้องหาตัวที่ซ้ำนะครับมา ทำการ Evo นะครับเพื่อให้ตัวของเราอัปเกรดขึ้นประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้แค่นี้ครับฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กันได้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับผม